ตอนหลับมีจิตไหมคะ
มี
ถูกต้อง ทำไมว่ามี
ยังฝันได้เลยอาจารย์
ค่ะ ยังฝันได้ และตอนไม่ฝันมีไหม
ก็มีอยู่นะ
ถูกต้อง เห็นไหมคะ จนกว่าจะตาย หมายความว่าสิ้นสุดการเกิดดับของจิตประเภทที่เป็นคนนี้ในชาตินี้ ซื้อได้ไหมคะว่าอย่าตายเลย เงินมากมายมหาศาลได้ไหม
ซื้อไม่ได้อะ
ไม่มีใครได้เลยต่อให้เป็นมหาราชพระเจ้าอโศกมหาราชหรือใครยังไงก็ตามนะคะ ถึงเวลาสิ้นกรรม ที่เราใช้คำว่าสิ้นกรรมนะคะ ถึงเวลาที่กรรมจะให้ผลหมายความทำให้สิ้นสุดความเป็นบุคคลนี้ เป็นคนนี้อีกต่อไปไม่ได้เลยนะคะ แต่จิตเจตสิกรูปเกิดสืบต่อไม่มีระหว่างขั้นเลย เพราะฉะนั้นจิตเนี่ยค่ะจะว่าเก่าหรือว่าจะว่าใหม่ เพราะเหตุว่าสืบต่อมาจากแสนโกฏกัปแต่ไม่ใช่อันนั้น ต้องเป็นหนึ่งขณะที่ดับเกิดดับสืบต่อ สืบจากขณะหนึ่งไปอีกขณะหนึ่งแลกกันได้ไหมคะ เอาจิตอันนี้ไปสลับกับอันโน้นไม่ได้เลยค่ะ จิตไหนดับเป็นปัจจัยให้จิตขณะต่อไปเกิดก็ต้องมาจากจิตนั้นที่ดับไป เพราะฉะนั้นแต่ละคนก็เป็นแต่ละหนึ่ง ตอนเกิดต้องไม่ลืมนะคะ จิตเจตสิกรูปเกิด เพราะฉะนั้นรูปในขณะที่เกิดเนี่ยค่ะ จิตและเจตสิกเกิดเพราะกรรมหนึ่ง ที่ได้กระทำแล้ว และรูปที่เกิดพร้อมจิตก็เพราะกรรมนั่นแหละ เพราะฉะนั้นจะเกิดแล้วก็ต่อไปเป็นงูเป็นช้างเป็นนกเป็นแมวเป็นคน หญิงหรือชายก็แล้วแต่กรรม เพราะที่ตัวเนี่ยนะคะ มีรูปที่เกิดจากกรรมก็มี เกิดจากจิตก็มี เกิดจากอุตุก็มี ความเย็นความร้อน เกิดจากอาหารที่รับประทานเข้าไปก็มี